ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเครื่องสูบน้ำไปยังการประปาสวนภูมิภาคอารัญ,ญประเทศช่วยเหลือเกษตรกรช่วงหน้าแลง้งเอาวันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์เรามาอยู่ที่การประปาสวนภูมิภาคสาขาอารัญญประเทศนะคะ สถานีผลิตน้ำและกระจายน้ำที่บ้านด่านกรมทรัพยากรน้ำโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค6นะคะคุณยาย <ạ. S 2> เร่งเห็นความสำคัญของประชาชนนะคะให้ชายแดนเนี่ยได้มีน้ำใช้บุริโภคค่ะในส่วนของการประปาส่วนภาคสาขาในประเทศนะครับเราได้ดำเนินการตามที่กระทรวงมหาดไทยและกรมทรัพยากรน้ำแห่งชาติกำหนดนะครับท่านผู้ว่าสมบูรณ์สุนันทพงศักด์นะครับก็ได้มอบหมายเพื่อป้องกันปัญหาภัยแรงทั้งระยะสั้นและระยะยาว กรมทรัพยากรกร่อนน้าใช้เครื่องสูบน้ํามาช่วยและก็ที่การประปาส่วนผู้ิภาคเราได้รับการอนุเคราะห์จากทางสํานักงานทรัพยากรน้ําบุรณาการร่วมกันของบรรดาเ,เป็นน้ําหลากทุ่งทางเราก็ต้องรีบสูบขึ้นมากักเก็บน้ำเน,เนื้อที่ประมาณ200กวก่อไร่ความจุ2.3ล้านครับเพื่อใช้ในฤดูแล้แงกรมทรัรพยากรน้ททํากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนึกถึงประชาชนเป็นหลักจึงได้ร่วมมือร่วมใจ กับการประปานะคะให้พี่น้องประชาชนนะคะได้มีน้ํากินน้าใช้ร้าลูกบาทเมตรต่อชั่วโมงค่ะตาอเดือนต้องให้อยู่ในนี้200ไร่แล้วเราจะส่งต่อให้านประปาโดยสองกลมสองกระทรวงมาผนวกกันและทําให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บ้านด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระบกรมีน้ําใช้ทั้งปีค่ะน้ําประปาส่วนภูมิภาคสะอาดมากแจกฟรีเพื่อประชาชนเยี่ยมเรียกใช้กรมน้ำได้ค่ะแล้วนี้ต้องรอเย้